ตายตาย ตาย
ครับ
พากเสียงให้พี่หน่อยดิ
เอ้ย
พากคลิปให้พี่หน่อยดีไหม
จะดีหรอ
เดี๋ยวพี่ให้ยี่สิบ
ก็สวัสดีชาวด้อมส้มทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยผมก็มีข่าวสารเกี่ยวกับ Skibidi Toilet อี พี เจ็ดสิบเก้า Part สอง มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันด้วยสืบเนื่องจากเมื่อคืนเนี่ยทาง ไอ บี โอ เจ็ดสิบห้า ได้แชทไปพูดคุยกับคุณบูมเกี่ยวกับความคืบหน้าของ อี พี ถัดไป ซึ่งในระหว่างพูดคุยเนี่ยคุณบูมก็ได้ถาม ไอ บี โอ เจ็ดสิบห้า ว่านายอยากรู้ไหมว่าครั้งล่าสุดฉันทำงานกับ Part สองเนี่ยมันคือเมื่อไหร่ ทาง ไอ บี โอเจ็ดสิบห้า
โอ
ก็ตอบก้ลับมาว่า
ไอ้หน้า
โอ้ไอ้นายโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าไอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวด้อมส้วมทุกท่านกันด้วยนะครับอย่างที่น้องต่ายบอกไปเลยนะเมื่อกี้วันนี้ผมผมมีข้อมูลจะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับกำหนดการของ อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า part ที่สองนะซึ่งเอ่อก็อย่างที่ได้ยินไปเมื่อกี้ว่า ไอ บี โอ เจ็ดสิบห้า เนี่ยเขาได้ไลฟ์สดนะแล้วก็ทักแชทไปถามคุณบูมเว้ยว่า part ที่สองเนี่ยไปถึงไหนแล้วครับคุณบูมซึ่งทางคุณบูมเนี่ยก็ส่งเป็นไฟล์งานของโปรแกรม Source Filmmaker มานะแล้วก็ไอโปรแกรมอันนั้นน่ะมันจะมีวันที่ระบุอยู่นะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่คุณบูมได้เปิดเข้าไปทำโปรเจกต์นั้นเว้ยแล้วก็อย่างที่เห็นเลยนะว่าครั้งล่าสุดที่คุณบูมเข้าไปทำเนี่ย <laughs> มันวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเดือนที่แล้วอ่ะปาไปสิบสองกว่าวันนะครับนั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าคุณบูมไม่ได้นั่งทำงานมาเกือบสองสัปดาห์แล้วเว้ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าพี่แกติดอะไรนะไม่รู้ว่ามีปัญหาอีกหรือเปล่านะครับอย่างเดือนที่แล้วเนี่ยของ part ที่หนึ่งใช่ไหมคุณบูมก็มีปัญหาส่วนตัวนะครับทำให้ปล่อยช้ากว่ากำหนดแล้วพอมา อี พี นี้นี่มันก็ผ่านมาเกือบหนึ่งเดือนแล้วปะซึ่งวันที่คุณบูมได้ปล่อย อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า part ที่หนึ่งไปเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเอ่อเป็นวันที่เก้ามิถุนายนนะครับตอนนี้วันที่เท่าไหร่วะวันนี้วันที่หกมิถุนายนแล้วที่หนักไปกว่านั้นเนี่ยคือคุณบูมได้บอกกับ ไอ บี โอ ไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ย part ที่สองเสร็จไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับหนึ่งเดือนคุณผู้ชมผมว่านะเดือนนี้เราคงไม่น่าจะได้ดูกันแล้วว่ะหรือไม่ก็คุณบูมอาจจะพูดเล่นก็ได้นะประมาณว่าแบบสับขาหลอกคนดูอะว่าเออเนี่ยยังไม่เสร็จนะแล้วก็แอบลงแบบสายฟ้าแลบอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าคุณบูมเขาน่าจะพูดจริงนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะขนาด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ part ที่หนึ่งเนี่ยก็ล่อไปเดือนกว่าปะแต่ไม่เป็นไรเพื่อเป็นรางวัลปลอบใจให้กับน้องๆแล้วก็ เอฟ ซี ชาวด้อมนะสำหรับคนที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแจก bundle ใน Discord ที่ collab กับ Skibidi Toilet ซึ่งหากใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานเนี่ยย้อนกลับไปดูกันก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ย Skibidi Toilet เขาได้บุกมายัง Discord แล้วนะครับและในคลิปนี้ผู้โชคดีจะมีเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะโดยที่คุณผู้ชมเนี่ยจะเม้นอะไรก็ได้นะครับใต้คลิปเดี๋ยวผมจะไปเปิดรูเล็ตนะในไลฟ์สดสักไลฟ์หนึ่งละกันเพื่อเฟ้นหาผู้โชคดีแล้วก็จะแปะประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ชุมชนของช่องของเรานะครับถ้าไงเนี่ยก็รอติดตามข่าวสารกันได้นะสำหรับวันนี้เนี่ยข่าวสารก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นสกู๊ปข่าวสั้นๆนะส่วนในคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลย ส่วนผม guywalker คงหมดเวลาแล้วนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ